มาต่อ EP 2 กันเลย EP 2 จะเป็นเส้นทางจากบ้านโคกสนาม สู่ภูเขาแหล่งธรรมชาติที่เราจะไปวันนี้นะ เส้นทางไม่ธรรมดานะครับ เดี๋ยววันนี้จะให้แบบ ให้เห็นเส้นทางกันแบบ เต็มๆเลย จะไม่ตัดออก ที่ผ่านมาเราจะตัดออก รอบนี้จะได้ให้เห็นเส้นทาง กว่าที่เราจะได้มานะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย บนล้อพ่วงจะเป็นลิลลี่กับแหลม แหลม ผู้เชี่ยวชาญทางด้านสัตว์ป่า ไม่ว่าจะเป็นหนู และอื่นๆ ตัวไม่ใหญ่นะตัวเล็ก แต่ว่าหาสัตว์ป่าเก่งมาก สองตัวนั้นนะเช่นเคยครับ ก่อนที่จะขึ้นเขาลูกนี้ จะต้องผ่าน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กรมป่าไม้เหรอ หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติ ภูผาเหล็ก บ้านโคกสนาม ทางโค้งนะครับ ทางโค้งแล้วก็ชันด้วย ถ้าไม่ชำนาญทางก็อาจจะหลุดโค้งได้นะ ฝั่งโน้นจะเป็นทุ่งนานะ ถ้าไม่มีต้นไม้บังนะทิวทัศน์ตรงนี้สวยมากเลยนะขอบอก เป็นภูเขาโอบล้อมทุ่งนาอยู่ นี่รถบรรทุก รถพ่วงตกตรงนี้แหละ หงายท้อง รู้สึกว่าเราจะลงคลิปไว้อยู่นะ ลงตอนที่มันหงายเรียบร้อยนะไม่ใช่ว่าตอนที่มันกำลังหงาย นี่ก็จะเป็นการผจญภัย ที่ ไม่ได้วางแผนล่วงหน้านะครับ ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างเดี๋ยวเราก็คอยชมกันต่อไป ตอนนี้เราถ่ายในความละเอียด 1080p นะ เพื่อไม่ให้มันอัปโหลดยากเพราะว่าที่ผ่านมามันเป็น ถ่าย 4K แล้วพอจะเอาไปอัปโหลดเพียวๆเนี่ยมันอัปโหลดไม่ได้ ก็เลยต้องถ่ายแบบ 1080p แล้วกัน พยายามจะให้ เห็นสภาพบรรยากาศ มุมมองต่างๆให้เยอะที่สุดเนาะ เราไม่ได้ขับเร็ว ใช้มือหนึ่งขับมือหนึ่งถ่าย จริงๆแล้ว คุณผู้ชมอาจจะ ไม่รู้ว่าเรามีทีมงานอยู่ เรามีทีมงานสำหรับถ่ายโดยเฉพาะเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวมีโอกาสว่างๆเดี๋ยวจะแนะนำ ทีมงานถ่ายทำนะครับ น้ำใครนี่ น้ำใครตก ใส่จะลืม <laughs> บ่มีหยัง <laughs> มันอันนี้ ฮะ บ่ ไม่รู้น้ำใคร ทิ้งไปเลย เขาบอกว่าไม่ใช่ ไป นึกว่าเป็นน้ำของยายน้อย สำหรับ EP นี้ก็คงจะ จบลงในอีก ไม่เกิน3 นาทีนะ เราจะทำให้มัน อัปโหลดขึ้น TikTok ได้นะ โดย TikTok เขาอนุญาตให้ 10 นาที นี่อันนี้ทางไป อ่างเก็บน้ำห้วย สมอทบนะ อันนี้เราเคยถ่ายให้ดูละ เป็นโครงการพระราชดำรินะครับ ส่งน้ำลงไปช่วย เกษตรกรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านโนนน้ำแทงบ้านดินจีบ้านโคกสนามนะ ใช้ได้ตลอดปีนะ ใช้ได้ทั้งปี โดยเอาไป เป็นน้ำ อุปโภคนะครับ อุปโภคนะ ไม่ใช่บริโภคนะ เพราะว่า ถ้าบริโภคมันต้องเอาไปผ่านกระบวนการ กรองให้มันสะอาด นี่ครับ ตรงนี้ภูเขาที่เราเคยไป หาดอกกระเจียว แล้วก็ ไปซ่อนฮวก ซ่อนลูกออสนั่นแหละ หาเขาเรียกว่าอะไรนะ ภาษากลางเรียกว่า อ๋อไม่เป็นไร <laughs> นึกไม่ออกจริงๆว่ามันคืออะไร แต่ภาษาอีสานก็คือไปซ่อนฮวกแหละครับ อีกประมาณ ไม่ถึงจุดหมายยังไม่ถึงจุดหมายปลายทางเลย แต่เราขอตัดเป็นคลิปที่2แล้วกันนะครับ คลิปนี้ ถึงมุมนี้แหละ มุมที่เป็นทางลง สูงที่สุดตรงนี้แล้วก็วิวสวยมากนะ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP 3 นะ อันนี้ให้มันไม่ถึง 10 นาทีนะครับ เพื่อให้อัปโหลดขึ้น TikTok ได้นะครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ บาย